ผมไลฟ์เองคนดู300เอง
แต่ในอุ้ยแต่ใน
โอ้ยเราคนดูเยอะ
YouTube เราเยอะนะ
เฉพาะ YouTube
เออรวยเลยนะ
ถ้า Facebook คนด่าแล้ว
โอ้ยคนด่าใหญ่อ่านเลยอ่านแต่คนชมดิ
เออ
ไป
คนด่ายอดมันยิ่งกระจายนะ
คนชมไม่เจอเลย
5 4 3อ่ะ
สวัสดีครับพี่
อ่ะไปค่ะ
สวัสดีครับ
นิกกี้หาวันนี้มาเข้าฉากเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
วันนี้มาเป็นวันแรกนะครับที่ได้ถ่ายแบบทั้งวันเลยครับเพราะว่าปกติเนี่ยมาเหมือนรับเชิญครับมาวันละฉาก
อืม อ่า
อืม
2ฉากอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เข้าทุกฉากครับ
เราไม่ได้
อืม
อืมยังเหมือน
เป็นนักแสดงนำเหรอ
ไม่ได้นำพระเอกก้าวพระเอก
อ่า
ไอ้ก้าว
อ๋อ
แล้วเราอ่ะ
อย่างนี้เราจะมาสกัดดาวรุ่ง
เรามารับเชิญ
เออ
อืม
แล้วก็มาขอบทผู้กำกับเพิ่ม
อ่า
อ๋อ
นี่เขาก็สงสารไงเขาก็เขียนบทเพิ่มให้ละ
เออเออ เออ
ใช่ครับ
เออ
อันนี้เรียกว่าจะมาสกัดไหมซีนต่างๆของเราจะมาสกัดพระเอกไหม
อะไรนะครับ ไม่สกัดพี่แต่ผมพูดติดอ่างพี่เห็นไหมล่ะกว่าจะผ่านนะ
เออ
เออ
3-4 เทคอะ
ซุปตาติดอ่างเหรอเป็นซุปตาติดอ่าง
เห็นอยู่
ตื่นเต้นพี่
<chuckles>
ผมเป็นคนที่ปกติชอบทำ YouTube มากกว่าไงทำรายการเป็น
อืม
อ๋อ
แขกรับเชิญไงครับ
อืม
พอมาเล่นละครแล้วตื่นเต้นครับ
อ๋อนึกว่าเข้าฉาก
แล้วพอมาเล่นเรื่องนี้แล้วไม่ถึงขอเขาเพิ่มบทเพราะอะไร
อะไรครับ
อืม
เออ
ทำไมถึงขอเพราะอะไรอ่ะ
ขอเพิ่มบทพี่เพราะว่าเพิ่มบทเราก็ได้ตังค์เพิ่มไง
อ๋อได้เงินเพิ่ม
ถูกปะล่ะ
อ๋อไม่
เราก็เลยขอมี
เออ
อ๋อ
บทเยอะๆ
อ่า
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วซีนวันนี้เป็นยังไงบ้างมีซีนอะไรบ้าง
ค่ะ
ซีนวันนี้โอ้โหหลายฉากแล้วพี่
ค่ะ
ตั้งแต่เช้า
อ่า
อ่า
เอ อ
มีฉากอะไรบ้างฉากวันนี้
วันนี้อะ
เออ
ฉากเมื่อกี้เลยฉากอะไร
ฉากเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้
ฉากเมื่อกี้เป็นฉากที่ซ้อมบทกับน้องก้อย
อ่า
อ่า
แล้วก็ก้าวเขาเข้ามาหวงเพราะในเรื่องเขาเป็น
เออ
เออ
แฟนกัน
เออ
เออ
แล้วก็ก้าวเข้ามาชกผม
เออ
เนี่ย inner มันมาไหม
นี่
มาไหม
inner มันมาไหม
เออ
inner ไม่มาก้าวน้องกัน
อ่าสนิทกัน
อ๋อ
อ๋อ
สีกันก้าวก้อยเพราะว่าเล่น6ฉากด้วยกัน
อ่าอ่า
อ๋อ
อ่าแล้ว
ก็เลยชิวๆเลยสบายๆน้องก้อยก็น่ารักพี่
อ่าแล้วกับก้อยอ่ะ
ซีกันมาซีกันมา
เออ
สีกัน
เออ
ไม่สียังไงถ่าย YouTube ด้วยกัน
เออ
6
เออ
เออ
ฉากก็เล่นด้วยกัน
เออ
เออ
ใช่ไหมจ๊ะ
จ้า ยอดดีเลย
<laughs>
ฮะ
ยอดดี
ยอดดี
ถ้ามาก็ได้ยอดดีนี่ไม่มานานแล้วยอดตกแล้วเนี่ย
เออ
เออ
บอกเขาช่วยมาหน่อยดิ
เออทำไมเขาไม่ให้คิวอ่ะ
เออ
อะไรครับเขางานเยอะครับเพราะว่าเขาก็มี
เขาไม่ให้คิวเรา
YouTube ของเขาครับ
อืม
เขาก็มีรายการเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อสามสาว
เออเออ
สามสาวเขาครับ
อ๋อจะเป็นคู่แข่งกัน
เออเออ
ไม่พี่เป็น partner กัน
อ๋อ partner อ๋อ
เออ
เออ
partner
เป็นช่องพี่น้องกันครับ
เออช่วยเหลือเกื้อกูล
อ๋อ
ใช่ครับพี่
ยุบรวมไหมยุบรวมไหม
เออ
ฮะ
ยุบรวมช่องไหม
ยุบรวมไม่ได้ดิเขายอดวิวเยอะกว่าเราแล้วไงเ
เออ
อ๋อ
ขาไม่ยอมยุบรวมแล้วตอนนี้
หรือว่าจะเอาสามสาวมานั่งในรถเราด้วย
เออ เออ
เดี๋ยวมีครับเดือนหน้าพาสามสาวขึ้นเรือครับ
เออ
อ่า
อืม
เป็นแบบไอ้นี่ก็คือทำเขาเรียกว่าตอบแทนแฟนคลับครับเพราะว่าเราบอกว่าถ้าเกิดยอดวิวถึง2 ล้าน 3 ล้านเนี่ยเราจะพาขึ้นเรือ
อืม
โอ้
กันนี่เกินแล้วเราก็เลยเดี๋ยวเดือนหน้าครับพาขึ้นเรือครับ
อืมอืม
ก้อยนัตตี้ดรีมนิกกี้และก็แจ็คแฟนฉันครับ
อ่าคือไปทำอะไรบ้าง
ขึ้นไปถ่ายครับไปถ่ายบนเรือพี่
ถ่ายอะไร
อ๋อ มีคอนเทนต์อะไรไหมมีคอนเทนต์ไหม
ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลย
อ๋อยัง
ถ่ายเดือนหน้าถ่ายเดือนหน้า
ยังไม่คิด ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออก
ทำไมถึงเลือกสามคนนี้
เพราะว่าตามใจแฟนคลับไงเ
เอ
อ๋อ
อ
พราะว่าเขามาออกแล้วก็ได้ยอด
อืม
คือช่องผมเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดใครมาแล้วได้ยอดเนี่ย
เออ
ถ่ายซ้ำ
เอามา
แต่มาครั้งแรกแล้วไม่ได้ยอดนี่เลิกเลย
เลิกเลย
ครั้งเดียวพอ
แค่ว่าแขกคนไหนที่มาครั้งเดียวแล้วจอดก็คือรู้เลย
รู้เลยแต่ว่าได้ยอดเนี่ยผู้หญิงเกตการก้าวเนี่ยได้ยอด
อ่า เออ
ก้อยนัตตี้ดีมโฟได้ยอด
เออ
เออ
อ่ะแจ็คแฟนฉันนะ
แจ็คแฟนฉันเนี่ยรักกันก็เลยต้องมา
อ๋อ
เออ
รักกันครับ
อ๋อจ้างมาหรือฟรี
โหไม่เคยฟรี
เออ
เก็บตังค์ตลอด
เสียตังค์ เออ
ใช่ครับ
ไอ้อย่างใบเฟิร์นเนี่ยยอดได้มะ
ใบเฟิร์นยอดได้นะ
แล้วไม่เชิญมา
เออ
อะไรนะ
ไม่เชิญเขาขึ้น
ไม่เชิญมา
ทำไมไม่เชิญมา
เรือด้วยล่ะ
ฝากพี่เชิญก็เลย
เอายังไงเขา
เพื่อนกันแต่เดี๋ยวเจอนะ ถ้ามีโอกาสได้เจอกันนะครับ ผมจะชวนคุณมาออก YouTube ผมก็
ก็ไปเจอมาแล้วไม่ใช่เหรอใน
เออ เออ
ไม่ใช่ 12 ราศีเนี่ยถ่ายมา
นั่นศึกนะ
2 เดือนแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
12 ราศีเนี่ยถ่ายมา
เห็นสต็อก
2 เดือน
อ่า
แต่เขาเพิ่งมา on
โอ
อ่ะแล้วตอนนี้เขาปลดบล็อกแล้วโอเคขึ้นไหม
้ เออ
ครับผมดูเขาแล้วนะครับคลิปที่เขาปลดบล็อกครับ
จ้ะ
ผมก็โอเคขึ้นแล้วครับ
เออ
แต่ว่ามีจริงๆผมขอแก้ข่าวนิดนึง
ยังไง
ว่า
บางคนนะเขาบอกว่า ผมอะ unfollow กับเฟิร์นแต่จริงๆผมไม่ได้
เออ เอามาถือให้
ผมไม่ได้ unfollow นะพี่
อืม
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดมันบล็อกกันน่ะมันจะ unfollow โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
อ่า
อ๋อ
ผมไม่ได้ unfollow กัน
ค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
มียกหูถามไหมยก
แต่อย่าง
ค่ะ
หูถามไหมว่าสรุปว่าที่กอดงอนกอดงอนอะไรต่างๆที่แบบสะสมเนี่ยคือปัญหาอะไร
ยังไง
ผมดูสัมภาษณ์เขาแล้วเขาน่ารักผมดูแล้วแต่ยังไม่กล้าถามเดี๋ยวค่อยถามผ่านแจ็คแฟนฉันไป
ทำไมอะทำไมยังกลัวอะไรกลัวอะไร
อะ
เออ
กลัวนะผมกลัวเฟิร์นนะ
เหรอเกรงใจ
อ่ะทำไมไม่ถามผ่านพี่จตุรงค์อ่ะ
เดี๋ยวพ่อเขาเดี๋ยวผมเจอเนี่ยไม่พรุ่งนี้หรืออะไรเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวถ่ายรายการด้วยกันครับ
เออถาม
เดี๋ยวเผื่อถามผ่านพ่อไปด้วยครับ
เออแล้วเราถามจากแจ็คเราไม่ถามแจ็คเลยเหรอว่าวิธีง้อเฟิร์นคืออะไร
ใช่ครับ ก็
เออ
มันจริงๆมันมีไม่กี่วิธีหรอกพี่วิธีง้อเฟิร์นก็ซื้อกาแฟไปให้ถามว่าเป็นไรไหมอะไรเงี้ย
เออ
เออเออ
แต่ผมก็เป็นผู้ชายไงผมก็นิ่งๆเงียบๆผมก็ไม่ได้
เออ
เออ
แบบว่าทางง้อไง
อ่ะย้อนกลับไปเขาจะงงไหมว่าทำไมอยู่ดีก็ถึง
เออ
unfollow เรา
ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเขา unfollow ผมทำไมแต่อาจจะเป็นวิธีของเขาว่าโอเคนี่เฟิร์นงอนนะเพราะผมดูเขาแล้วโอเคธรรมชาติเขา
อืม
อ่า
อ่า
ถ้าเขางอนจะเป็นอย่างนี้โอเคถ้าต่อไปเขางอนผมก็จะถามว่าเอากาแฟไหมเดี๋ยวผมซื้อให้
เออ
อ่า
คือตอนนี้รู้หรือยังว่าเขา
ผมรู้แล้ว
รู้ยัง
งอนเรื่องอะไรที่ผ่านมาเนี้ยมันหลายเรื่องสะสมอะไร
เออมันเขาบอกว่าหลายเรื่องมากที่งอนนิกกี้
อาจจะมีหลายเรื่องสะสมพี่อาจจะมีเรื่องไม่ได้ไปงานแล้ว
อ่า
อืม
ก็เป็นเรื่องแบบไม่ได้ง้อเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่จริงๆก็เพื่อนกันก็เจอกันก็คุยกันได้ปกติครับ
อ่า อ่ะแล้วพอเขา unblock ตอนนี้เรากลับไป follow เขาแล้ว
ยังไม่ได้ follow เขาเลยครับ
เอ้า
เอายังไง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวค่อย follow
อ่า
ทำไมอ่ะ
เอาผมก็ต้องมีเชิงดึงเชิงนี่ต้องสิ
อ๋อดึง
อ๋อ
ถูกปะล่ะ
เชงอ่ะ
คือไม่ได้โกรธแต่ผมต้องดึงเชิงเหมือนผมกับพี่เนี่ยสมมติอะ
เออ
อ่าอ่า
เออ
ตามกัน
เออ
วันหนึ่งผมบล็อกพี่
เออ
พอหายปุ๊บ
อ่า
พี่จะ follow ผมก่อนไหมล่ะ
อ่าอ่า
ไม่ follow สิ
ถูกปะล่ะ
เออ
มันก็ต้องมีดึงเชิงกันมันต้องเจอกันว่าโอเคเราจะ
เออ
follow กันไหม
อ่า
โอ
เออ
อ่าอ่า
เค ฟอลมาฟอลกลับไม่โกงนะจ๊ะเดี๋ยวรอ
อ่าแต่ถ้าเขาเราจะคิดจะ follow กลับแต่เขาปิดไปเลยไม่ให้เรา follow ทำไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องมายืนกันแบบนี้อีกทีนึง
แต่ว่ามันควรจะตอกย้ำไหมเพราะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราประกาศกลางรายการไปแล้วว่า
ไม่ถ่ายไว้นานแล้ว
ก็ใช่ไงเดี๋ยวคนก็มาจับว่าโอ๊ยมันล่าสุด
อันนั้นน่ะถ่ายไว้นานแล้วแล้วคนก็บอกว่ามาเจอกันครั้งแรกแล้วก็ทะเลาะกันแต่จริงไม่ใช่ครับ12ราศีเนี่ย2
อืม อืม
เดือนแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าเจอละ12ราศีเสร็จ
เออ
ตั้งแต่หลัง 12 ราศีเนี่ยตั้งแต่บล็อกกันเนี่ยยังไม่เจอกันเลยอัน
แล้วค่อยทะเลาะกัน
อ่า
นี้คือเรื่องจริงเลยยังไม่เจอกันเลย
เราไม่คิดว่าการที่เราจะเข้าไป
เออ
follow ก่อนเป็นการง้อเขาไปทางอ้อมมันไม่ดีกว่าเหรอ
เออ เราเป็นผู้ชายนะ
เราอยากง้ออ่ะ
เอาก็จริงๆผมทำผมฟอลเฟิร์น
เอาเลยเอาเลย
ได้
ยังไง
โอเคได้จัดให้พี่
ต้องเห็น ต้องเห็น
เออ
ผมจัดให้พี่โอเค
โชว์หน้าจอด้วย
อ่ะโชว์กล้องด้วยนะ
โอเค
เออ
เดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อน
นี่
อ่ะ
จ้าจ้า
เฟิร์นพาดกร F E อะไร F E R
เฟอร์โน่
FO4 Follow
โอเคเฟอร์โนพาดกร นี่นะนี่นะ
เออเออ
นี่นะ
เออกด
โอเค
ติ้ง
เรียบร้อย
ส่งข้อความไปหาด้วย งอนะจ๊ะ
พอนะจ๊ะอ่ะ
พี่ถ่ายรูปกันเลยมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาพี่มาเลยมา นี่
ต้อง
นี่คืออะไรพยาน
ส่งไปให้เขา
ส่งไป
ส่งไป
โอเค ผม follow คุณแล้วนะครับ
เออ
โอเค I follow you แล้วนะ
หายงอนได้แล้วนะ
โอเค I follow you
อีโมจิหน้า
แล้วนะ
อะไรหัวใจ
หายงอนนะจ๊ะโอเค
อ่ะโชว์ก่อนนะ
งอนนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวให้ดูแค่นี้เพราะก่อนหน้านี้คุยกันอยู่ แค่นี้แค่นี้ ก่อนหน้านั้นคุยกัน
อ่ะเรียบร้อยแล้วถือว่าเคลียร์กัน
เรียบร้อยครับ พอแล้วครับ
สบายใจขึ้นไหม
สบายใจขึ้นเนอะ
สบายใจพี่ ผมไม่ได้ไลฟ์ผมบอกแล้ว ผมไม่ได้ไลฟ์ผมไม่ได้โกรธเขา
แต่หลายคนก็ไปเมนว่าที่เขางอนเราเพราะว่าเออเราไปจีบสาวคนอื่นหรือเปล่า
ก็นี่ไงใน Facebook เนี่ยคนชอบมาว่าผมไง
ยังไง
เฟิร์นหนีไปมั่งคนนู้นหนีไปมั่งอะไรเงี้ยไม่เคยจีบเลยก็คือเป็นเพื่อนกันนานแล้ว เป็นเพื่อนกันครับ
เห็นบอกว่านิกกี้โดนด่าเยอะมาก
ด่าเยอะจนผมไม่กล้าเข้าไปอ่านนะ
ทำไมอ่ะ
เอ้ากูเข้าไปอ่านแล้วนอยผมฆ่าตัวตายทำไงอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออไม่กล้าอ่านไม่กล้าอ่าน
ว่านอยดิ
เฟซบุ๊กเนี่ยไม่อ่านเลย Facebook Twitter เล่นไม่เป็นโชคดี ถ้าเล่นเป็นเนี่ยนอยเลยเพราะคนชอบว่า
แสดงว่าเป็นคนคิดมากเหรอ
ถ้าอ่านก็คิดโอ้โหพี่ พี่ลองเป็นผมป่ะพี่โดนพี่ก็ต้องคิดนะ คนด่าเยอะไง
ด่ามาด่ากลับดีไม่โกง
ไม่เอาดิด่ากลับเดี๋ยวเขาก็รุมด่าเราดิเออเราอยู่เฉยๆดีกว่า
อันนี้คือเลิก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 อ่านคอมเมนต์ด้านลบนานยังอ่ะ
จริง ๆ มีอ่านมั่งพี่เพราะว่าก็จะมีแบบถ้า FC ผมชื่อ FC ขาหื่นนะเขาก็จะหวังดีอะไรเงี้ย
ซีดีเชียร์
เขาก็จะส่งมาเรียกว่าโอเคนายน้อยครับ มีคนด่านายน้อยอีกแล้วเขาก็จะส่งมาแล้วพอเราอ่านเราก็โอเค เราน้อยแป๊บนึงโอเค เราเลิกน้อยแล้วเราไปทำอย่างอื่น ประมาณเนี้ยครับไม่ค่อยกล้าอ่าน
แสดงว่า คนส่วนมากคิดว่าแบบนิกกี้เป็นคนแบบสตอไม่คิดมากแต่จริงๆเราเป็นคนคิดมาก
คือกูพี่เราก็เป็นคนอะนะผู้ชายถ้าเกิดหรือว่าคนอะไรเงี้ยเห็นใครด่ามันก็ต้องคิดมากหมดแหละแต่ว่าแป๊บเดียวผมก็ลืมมันละเออเออเออ
แสดงว่าก็เลิกไปเลยใช่ไหม
อะไรครับพี่
อ่านไปเลย
ผมเลิกอ่านเลยผมไม่เคย ผมอ่านเฉพาะ YouTube ผม ถ้านอกจาก YouTube ผมเนี่ยผมไม่อ่านแล้ว ผมเสียว
เสียววะ
safe zone ครับผมเสียวครับผมอ่านแล้วเดี๋ยวน้อยครับ
อ่ะพูดถึงการทำงานกลับมานะคะ
นี่เนี่ยเป็นพิธี
ไม่เอาจริง
พิธีเลย
เออเข้าเรื่อง
เข้าเรื่อง
แล้วพี่แล้วเวลาพี่โพสต์ไอ้พาดหัวข่าวอะไรเงี้ย
เออ
เออพี่บางทีแบบว่าไปโพสต์แล้วมันเรียกแขกให้ผมไงเออพี่โพสต์น่ารักน่ารักนะ
เราไม่ชอบรับแขกเหรอ
ไม่ชอบรับแขกพี่ไปโพสต์ทุกทีอะถ้าผมอ่านพาดหัวข่าวผมก็ด่าผมนะ
มีคิดให้ไหมเอา
เออเดี๋ยว
รอบนี้เอาไงดี
อันนี้กี้เราพลาด
พาดหัวข่าว
อ่ะเรื่องใบเฟิร์น
นิกกี้น่ารักตัวจริงไม่เหมือนในทีวีเลยอะไรเงี้ย
เอาที่มันยังมีชื่อใบเฟิร์นเนี่ยเอาใส่เข้าไปให้พี่หน่อย
อะไรนะ
ใส่เข้าไปให้พี่หน่อยใบเฟิร์น
นิกกี้ใบเฟิร์นแจ็คพวกเราแก๊งเดียวกันนี่พาดหัวข่าวให้
รู้สึกไงที่ใบเฟิร์นเขาบอกว่าเราไม่ได้สนิทกัน
คือจริงๆเนี่ยผมว่าเข้าใจเขานะ เพราะว่าสนิทของใบเฟิร์นเนี่ยก็คือไป hang out กับเขา ก็คือมีมะตูมมีแอร์เงี้ยก็คือแบบที่จะไปเจอเขาบ่อยๆ แต่ว่าธรรมชาติของผมพี่ ผมไม่ได้เจอใคร เพื่อนผมคนเดียวในวงการนั่นคือเลโอ
มีคนคบคนเดียวเองเหรอ
คนเดียวหลังๆเลโอก็จะเลิกคบแล้ว
เออ เออเออ
ไม่มีแล้ว
แล้วคนอื่นเขาไปไหนหมดนะ
เออ
ถ้าบีแค่แจ็ค
เออเออ
พี่ลงอ่ะพี่ลง
พอลง
เออ
เออ
หมดแล้ว
พี่ป๋องอ่ะพี่ป๋องอ่ะเออ
อ่ะโกบอยโกบอย
เออ
ป๋องโกบอย
อ่ะทำไมเริ่มเยอะขึ้นน่ะ
เออ เออ
แต่ผมไม่ค่อยเจอใครไงผมทำงานผมก็ชอบอยู่บ้าน
อ๋ออะไรเพื่อนสนิทผู้หญิงอ่ะฝั่งผู้หญิงมีไหม
ไม่มีหาก่อนเฟิร์นไงเฟิร์นไง
เหรอ
ก็มา
เอาเขา
เอา
ทำก็อ่ะ
เราสนิทกับเขาแต่เขาไม่สนิทกับเรา
ก็เรา
เขาเนี่ยนะคนนี้นะเฟิร์นมาคนนี้นะ
เฟิร์นรู้จักฉัน
เฟิร์นคนนี้นะ
เฟิร์นเขาสนิทกับฉันถาม
เฟิร์นพี่คนนี้นะเฟิร์น
เขาบอกว่าเขา
สนิทกัน
เออสนิทกัน
ไม่ก็ทำงานกับเขาบ่อยเราไม่เคยไป hang out กับนางเลยเหรอที่ผ่านมา
เคย ผมไม่ค่อย hang out กับใครพี่ผมชอบถ้าไปก็มีแค่เลโอเพราะว่า
อืม
อืม
ผมเนี่ยผมชอบอยู่น้อยๆอ่ะ
คนเดียว
ผมชอบอยู่สงสารผมแต่ผมชอบอยู่น้อยๆ
เออเออเออ
ผมไม่มีเพื่อนคบ
อ่ะสุดท้ายยืนยันว่าไม่ได้จีบใบเฟิร์น
ไม่เคยจีบใบเฟิร์นเลย
อนาคต
อ่า
อันนั้น
อนาคตไม่แน่เพราะเขาสวยขึ้น <laughs> บอกแล้ว
เอา
อีกแล้วเอาแล้วก้อยแล้วยังไง
เราเนี่ยเราปล่อยเปิดทางอีกแล้ว
เอาพี่ผมก็ต้องพูดว่าไม่แน่นะ
อ่ะ
ถ้าวันนี้ผมพูดว่าไม่มีทางอีก5 ปีได้กันนะ เทปวันนี้ย้อนกลับมาแล้วนะ
อ่า
ถูกปะล่ะ
ต้องย้อนแล้ว
ทุกอย่างไม่แน่ไม่นอนหมด
เออ
กลัวไม่ถึง 5 ปีสิ
แต่
ไม่แน่ผมเล่นพี่ก็ได้ไม่แน่นะ ไม่แน่
อ๋อเหรอ
แล้วเราก็ไปลั่นจีบคนอื่นไปแล้วอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เราไปพูดลั่นจีบเขาไปแล้วพูดอย่างนี้ได้ไง
อืม เออ
พูดอะไรเนี่ยพี่พูดอะไร
หรือ
พี่พูดอะไรเนี่ย
ว่า
ใครอยู่
เราน้อยใจที่แบบพ่อลงเขาเชียร์แจ็คแฟนฉันเนี่ย
ผมไม่น้อยใจเลย พ่อลงเนี่ยก็น่ารักก็คือแก๊งกัน
อืม
พ่อลงกับผมเนี่ยก็คือจริงๆพี่น้องต่างวัยเลยไม่มีอะไรเลยแก๊งกันพ่อลงเนี่ยน่ารักมาก
อ่า อ่าอ่ะ
ใช่ครับพี่
เอาเป็นว่าตอนนี้เคลียร์
อ่ะการร่วมเคลียร์แล้วนะเรื่อง
เออ
ได้ครับ
นี้อ่ะมาในการร่วมงานก้อยนิดนึง
งานกับ
ครับผม